ความฝันของกุนขะแมร์พังทลายลงในพริบตา เมื่อองค์การมวยไทยโลกยึดเข็มขัดและเงินรางวัล WMO ของทีอีโก้โทษฐานต่อยวิถีไทยแต่เคลมเป็นกุนขะแมร์นะครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันไป
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองปายมดสุขุสุคนมาพบกับ Laboibin กับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 162 และในวันนี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า องค์กรมวยไทยโลกยึดเข็มขัดและเงินรางวัล WMO ของทีอีโก้ต่อไปนี้คือรายละเอียดของเรื่องราวในวันนี้ จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันนะครับ องค์การมวยไทยโลกหรือ WMO ออกแถลงการปลดและถอดทีอีโก้เทเชรา นักชกชาวบราซิล เจ้าของตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลก ในรายการ Apex Fight Series ที่ประเทศเยอรมนีเมื่อวันที่ 1 เมษายน ออกจากตำแหน่งแชมป์โดยทีอีโก้เทเชรากลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ หลังเขาแสดงความคิดเห็นเรื่องกุนขะแมร์ศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาว่าเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย หลังจากที่ในช่วงเวลานั้นกำลังมีประเด็นถกเถียงในเรื่องนี้ระหว่างสองชาติกันอยู่ อย่างไรก็ตามทีอีโก้เทเชราโดนชาวเน็ตขุดคุยว่าเจ้าตัวได้ซักคำว่ามวยไทยไว้ที่ด้านหลัง จนมีแฟนมวยหลายคนเรียกร้อง ให้เขาลบลายรอยสักดังกล่าวออกนะครับ ล่าสุด Facebook WMO ซึ่งเป็น Facebook อย่างเป็นทางการขององค์กรมวยไทยโลก ได้ออกแถลงการว่าพวกเขาได้ทำการปลดและถอดทีโก้เทเซราออกจากตำแหน่งแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลก ในรายการ Apex Fight Series และถูกแบนจากกิจกรรมขององค์กรมวยไทยโลกด้วย โดยแถลงการมีใจความสำคัญถึงเหตุการณ์การถอดตำแหน่งแชมป์ครั้งนี้ว่าจากพฤติกรรมและเจตนาที่ทำให้กีฬามวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำของเขามีแรงจูงใจอันเกิดจากเรื่องการเมือง และไม่มีน้ำใจนักกีฬา ยุยงให้เกิดความเกลียดชัง ซึ่งเรื่องดังกล่าวกระทบไปถึงประธานตัวแทนองค์กรมวยไทยโลกเยอรมนีซึ่งเป็นฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยนะครับ และต่อไปนี้คือประกาศหรือว่าแจ้งการของ WMO หรือองค์กรมวยไทยโลก จะมีอย่างไรนั้นเราไปติดตามดูกันนะครับ ในวันที่ 1 เมษายน 2023 ที่ผ่านมา มีการแข่งขันมวยไทย ในงานชื่อ Apex Fight Series ณ ประเทศเยอรมนีนายทีโกเทเซราได้เข้าร่วมการแข่งขัน และคว้าแชมป์รุ่นมิดเดิลเวทขององค์กรมวยไทยโลก หรือ WMO อย่างไรก็ตาม หลังจากตรวจสอบการกระทำของเขาอย่างละเอียดทั้งก่อนและหลังการชก เราพบว่าพฤติกรรมของเขาได้ทำให้มวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง เนื่องจากการกระทำของเขามีแรงจูงใจอันเกิดจากเรื่องการเมือง และช้ำยังไม่มีน้ำใจนักกีฬา โดยสิ้นเชิง เขาเจตนาทำให้กีฬาประจำชาติของประเทศไทยเสื่อมเสียและยุยงให้เกิดความเกลียดชัง เขาไม่เพียงแค่ทำให้ตนเอง กีฬามวยไทย ผู้ร่วมงานและบรรดาแฟนๆของเขาเสื่อมเสียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประธานตัวแทนองค์กรมวยไทยโลกเยอรมนีและผู้จัดการแข่งขัน Apex Fight Series ซึ่งก็คือคุณแกรี่บาเรตนะครับ ทั้งที่คุณบาเรตเองเป็นผู้เสนอโอกาสอันยอดเยี่ยมให้กับเขา ทั้งในการแข่งขัน WMO มวยไทย World Title Fight นายเทเซราฝึกฝนและสอนมวยไทยมาหลายปีและเคยแข่งขันในระดับสูง บนตัวเขายังมีรอยสักที่มีคำว่ามวยไทยอยู่บริเวณแผ่นหลังของเขาอีกด้วย เขาอาศัยอยู่ที่เกาะสมุยในประเทศไทย เขากล่าวว่าทำการสอนและฝึกฝนอยู่ที่นั้น รวมถึงกล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของการแข่งขันซูเปอร์เอทมวยไทย ยิ่งไปกว่านั้นยังอ้างว่าส่งเสริมกิจกรรมมวยไทยที่สนามกีฬาท้องถิ่นณที่นั้น อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขากล่าวอ้างว่าเขาไม่ใช่นักชกมวยไทยอีกต่อไปแล้ว และเขามีความต้องการที่จะเป็นตัวแทนของศิลปะการต่อสู้กุน ขะแมร์แทนจากเหตุการณ์ดังกล่าว และเหตุผลที่ระบุไว้ข้างต้นนะครับ องค์กรมวยไทยโลกหรือ WMO จึงปลดและถอดถอนตำแหน่งแชมป์โลกของนายเทียโกเทเชราอย่างเป็นทางการ และถูกแบนจากกิจกรรม WMO ในอนาคตทั้งหมดนะครับ ต่อกับประเด็นดังกล่าวนะครับ ชาวไทยต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปจะมีอย่างไรนั้นเราไปดูกัน เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเสียดายเข็มขัดมวยไทยกลายเป็นของไร้ค่าไปในทันทีนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า มวยไทยมีครู ไหว้ครู บูชาครู ไอซิดล้างทรยศครู มันต้องเจอดีในชาตินี้เลย ร่วมกันให้ประสบการณ์กับมันอย่างเต็มที่เลยครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 3 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า นักชกบราซิลคนนี้มันทรยศมวยไทย และครูมวยไทย สมควรยึดคืนให้หมด ให้มันไปเป็นนักชกกุน ขะแมร์ให้สมใจมันนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่ายึดคืน เพราะมันไม่ใช่มวยไทย มันบอกว่ามันเป็นมวยกุน ขะแมร์ต้องยึดคืนนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าต่อยมวยไทยตั้งแต่ 16 ไปเขมรถึง 2 เดือนยังแหมจะมาบอกว่าต่อยชนะเพราะกุนขโมยนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 6 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า นั่นไงฉันคนธรรมดายังคิดได้ มวยไทยทั้งโลกยิ่งควรคิดได้นะครับ ว่าควรยึดเข็มขัดเพราะมันมาผิดเวทีนะครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 7 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่า เข้าใจน้องเขาครับว่าชีวิตของเขากำลังลำบากต้องการเงิน แต่การทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อเงินนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเงินหมดหาไม่ได้ แต่ศักดิ์ศรีนั้นสร้างมาทางชีวิตครูมวยไทยได้สอนและมีการปลูกฝังเสมอว่าให้เคารพครูบาอาจารย์ และมีความกตัญญูกตเวที นะครับเป็นความจริงเลยทีเดียวเรามาต่อที่มุมมองที่ 8 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าเป็นประเทศที่สินชาติอันไกลนี้แล้วเลยทำให้ต้องรีบเคลมถ้าไม่รีบเคลมประเทศเขมรไปเป็นของประเทศจีนอีกยิ่งจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเรามาต่อที่มุมมองที่ 9 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าสมควรไล่มันออกจากประเทศไทยเพราะความเนรคุณต่อมวยไทยที่มันได้พร่ำเรียนมาหลายปีในประเทศของเรานะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองที่ 10 จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าถูกต้องแล้วที่ยึดคืนมันจะได้รู้ว่ามันต่อยมวยอะไรอยู่ไม่ใช่ต่อยมวยไทยโกยเงินมวยไทยแล้วบอกว่าเป็นกุนขแมร์แบบนี้มันต้องยึดคืนให้มันกลับไปต่อยมวยกุนขแมร์ที่แคมโบเดียที่มันรักโน่นสมนำหน้าไอเนรคุณนะครับนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยนอกจากนั้นนะครับชาวเน็ตหลายๆท่านก็ออกความคิดเห็นว่าความเป็นจริงที่อาโก้ทำขายมวยไทยที่ประเทศไทยก่อนหน้านี้และเหตุผลที่ต้องการออกหน้าออกตาว่าเป็นตัวแทนของกุนขแมร์ให้กับกัมพูชาเพราะอยู่เมืองไทยมานานไม่รุ่งสักทีโดยเหตุผลที่ประเทศไทยมีขายมวยดังๆเยอะและนักชกเก่งๆเต็มไปหมดแต่สำหรับกัมพูชาเขายังพอมองเห็นโอกาสที่จะโด่งดังได้และมีชื่อเสียงที่เขาต้องการเลยเห็นจังหวะที่กำลังชนละวนนี้เป็นโอกาสแต่เมื่อองค์กรมวยไทยโลกตัดอนาคตแบบนี้คงต่อไปได้ยากก่อนหน้านี้นะครับรองประธานมวยกุนขแมร์ยังแสดงความดีใจเลยว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชาที่อยากเห็นนักชกเขมรไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนในชาติก็ตามและวันนั้นก็มาถึงวันที่ทีเอโก้สามารถคว้าแชมป์ WMO แต่สมหวังได้ไม่กี่วันความฝันก็กลับทลายลงเมื่อเข็มขัดโดนยึดนะครับบางท่านก็ยังคอมเมนต์ว่ากัมพูชาไม่รู้ตัวว่าที่เทียโกเลือกกุนขแมร์นั้นเพราะผลประโยชน์ล้วนๆเขาไม่ได้รักกุนขแมร์แม้แต่นิดเดียวขนาดอยู่เมืองไทยฝึกมวยไทยตั้งแต่ 16 เขายังเนรคุณได้เลยไปอยู่ที่เขมรหรือกัมพูชาไม่ถึง 2 เดือนจะรักกุนขแมร์ได้อย่างไรนะครับในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไรที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยและในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนจากกันในวันนี้ขอให้พ่อในพี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าเจอกันนะครับ